ขยับกันหน่อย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 
สีแดง
ขี้เมาหน้าตาดีล่าเริงไว้ครับ เช็คเช็คเช็ค อ่ะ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  โยกไปสายไปโยกไปสายไปโยกไปสายไป
บอเดียวทำ รถจะได้ไป
หน้าตาดีแต่ขี้เมาอยู่ตรงไหนบ้างชูมือสูงๆให้ดูหน่อย สองมือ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 
คันนี้งบเท่าไหร่ไม่รู้แล้วครับ
เต็มที่ไปเต็มที่ไปเต็มที่ไป เยอะ One, two, three, four.
ข้างในเป็นยังไง ผมก็เดิมนะครับแต่ว่าชุดเบสจะเป็น เดอะฮักหมดแล้ว ไฟ step เลือกเลือก step ได้นะ
ถ้าอยู่กับคนหน้าตาดีแล้วมันปวดใจ
อันนี้โหมด standby ให้โหมดอ่าโหมดกระเดื่องก็จะปิวอารมณ์มาตรงนี้ครับ
มาอยู่กับเราไหมหน้าตาไม่เท่าไหร่แต่โอนไวแน่นอน
แบบนี้ตามเพลง มันก็จะไปทั้งหมดนะ ด้านข้างด้วย ด้านข้างด้วยด้านหลังด้วย หลังตู้ด้วย แล้วก็ในรถด้วยพ่วงมาในรถด้วย สเต็ปรวมๆครับ ถ้าดูมุมนี้ก็จะยาวครับไปข้างบน หลังคาทำไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวใครสนใจทำหลังคาแนวนี้นะครับ คาก็ไฟสเต็ปปึ๊บปั๊บ อีกอีกนึงอันนึงเข้มอ่ะ อันนี้ทำไฟอยู่สองเรือน ลงพื้นสิบห้านิ้วหนึ่งคู่นะครับ ดอกเดิม เน้นไฟนะ ในป้ายครับป้ายเอาออกได้แล้วป้าย มีชุดแม่เหล็กโดดอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีไฟ อ่า สวัสดีด้วยนะครับอ่า นิธิวุฒิ ขอบคุณครับผม แนวฟังนะครับฟังสบายหูนะครับ โลกลางแหลม เบสครบ อันนี้เพิ่มคาปาไปสี่ชุดนะครับ แล้วก็วางไดอีกหนึ่งลูก ให้ดู แล้วก็ใช้ switching หนึ่งร้อยแอมป์นะครับ หนึ่งร้อยแอมป์นะครับ สิบห้าโวลต์ที่หนึ่งร้อยแอมป์แต่อันนี้ปรับ สิบสี่จุดห้า จะอยู่ประมาณแปดสิบแอมป์ สบายนะครับ สบายสบาย เปิดได้ทั้งวันทั้งคืน ดูไปเข้าๆสวยงามขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เน้นไฟลูกค้าเน้นไฟอยากได้ไฟเยอะๆจัดให้ครับ เยอะแค่ไหนขอให้บอก ใส่
คอนโซลสุดๆไปครับ
ใส่ไฟสองเดือน ใส่จนหัวงอกอะ คิดสเต็ปไฟจนหัวงอกอะ อันนี้เลือกได้นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่า จะอยากได้แนวไหนนี่ปุ่มตรงนี้นะครับ ออกข้างก็ได้นะ ออกข้างก็ได้เห็นไหม แบบออกข้างนะ เลือกได้ครับ
โยกไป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 
ผมไม่เลือก แบบเส้นเดียวก็มี ยังไง เราชอบ เข้าซ้ายขวา วิ่งตามกัน แบบข้างเดียวอย่างเงี้ยข้างเดียวนี้ ถ้าดูด้านหลังมันจะไปข้างเดียวแต่ดูด้านข้างมันจะวิ่งขึ้นนะครับ มันก็จะเจ๋วอีกแบบหนึ่ง เห็นไหม ไปข้างเดียว
Let's go, let's go, let's go.
แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นตัวแบบนี้น่าจะเลือกสีได้นะ เลือกข้างได้ วิ่งถอยหลัง
Two, two, one, go.
เข้ากลาง ออกข้าง อันนี้ก็เป็นออโต้กว่าแต่ว่าเข้ากลางมันจะสวยกว่า พลิกสีได้ เอาแดงทั้งคันก็ได้วันแดงอันนี้ข้างหน้าข้างนี้ก็แดงด้วย แดงแดงแดง นี่ก็แดง ข้างในก็แดง หลังเบาะทำวันเดียวไม่เสร็จครับ <laughs> เพราะว่าทำกันสองคน แยก step กัน ออกเข้า วิ่งออกซ้ายข้างนอก เลือกสีได้ ชอบสีไหนกดได้เลยปั๊บปั๊บ นะ อันนี้เป็นฟิกกรอบนอก อันนี้ก็ได้ วิ่งออกข้าง ไฟด้านหลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นิ่งๆครับ ไฟเช้ามืด <laughs> ถ้าเป็นชุดไม่โชว์เสร็จครับ แต่ถ้าเป็นงาน หลังเบาะที่งานโชว์ซาวก็
แล้วก็เพื่อนๆครับยังไงก็ฝากช่อง
ไม่รับประกันว่าจะเสร็จ
YouTube ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะบาง
ช่อง YouTube ดี เจ เชลไข่เค็มมีช่องเดียวนะครับ คือช่อง ดี เจ เชลไข่เค็มนะครับ ช่องอื่นไม่ใช่นะฮะ แล้วก็ติดต่องานต่างๆครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ครับ ศูนย์ แปดเก้าสองศูนย์แปดห้าหนึ่ง
step ไฟมันเยอะกว่าจะกดเจอนะครับ
หนึ่ง แปด ครับ
จะมีโหมด auto อยู่
ดีเจเชลไข่เค็มของแท้จัดให้ได้ทุกแนวเพลงครับผม
อันนี้เป็น low แล้ว
เยอะ
สองหมื่นกว่าวันเดียวอาจจะเสร็จนะครับ แต่ว่าต้องจองคิวก่อน จองคิวก่อนล่วงหน้านะครับ ตัวไฟตัวไฟ
คนไม่มีคู่อยู่ตรงไหนบ้างชูมือสูงๆให้ดูหน่อย สองมือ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  เยอะ
หาโหมดแรนดอมไฟก่อน เดี๋ยว ไฟธรรมชาติ สีเขียวเหนียวซับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บโอเคนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ